สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาที่ข้อ2เนาะ ข้อนี้เหมือนผมจะ solve ไปแล้วใช่ไหม ใช่ solve ไปตะกี้แต่ว่าคลิปที่อัดมันยาวเกินไปครับ ข้อนี้งั้นเรามาดูที่โจทย์กันดีกว่า ข้อนี้คือสิ่งที่เขาให้จะไม่อ่านตรงนี้นะครับ สิ่งที่เขาจะให้มาก็คือ link list นะครับ โดยอันนี้เขาจะให้เป็น class list node เนาะ นี่มี L1 L2 มันคล้ายๆก็จะคล้าย list นะครับ list แต่ว่าจะมีแบบ structure ของมันตามนี้นะครับ ก็คือแบบเราต้องอ้างอิงถึงตัวถัดไปเรื่อยๆ และสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือข้อนี้เขาจะให้เลขมาแบบนี้ แล้วก็ให้ reverse มันกลับ แล้วก็ค่อยบวกกันให้ได้เท่านี้ จากนั้นก็ return ครับ แล้วก็ reverse อีกทีหนึ่ง reverse กลับไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้ออกไปเป็นเลขตามนี้ครับ เหมือน3เนี่ยแล้วมาเรากลับด้านกลับด้านบวกเสร็จเท่ากับอันนี้ พอได้เท่ากับอันนี้ แล้วก็ reverse ให้ออกมาเป็น output โอเค ไม่ยากนะครับ งั้นเพราะว่าที่เราต้องทำข้อนี้ก็คือแบบเราต้องแปลงจาก list node เนี่ยให้เป็นแบบเลขจำนวนเต็มก่อนให้ได้งั้นผมจะสร้างฟังก์ชันมาเนาะเป็น link to num อันนี้รับไปเป็น l นะเนาะเราตั้งชื่อว่า link นะ link ทีนี้ link ของเราจะอยู่ใน structure แบบนี้ใช่ไหมครับวิธีเข้าถึงเราก็จะต้องใช้เป็นแบบ recursive เนาะแล้วให้หยุดตอนที่ next มันเป็นตัวเปล่า ผมเขียน base case ก็คือตอนหยุดก่อนก็คือ if link dot next เท่ากับ none เราจะให้ return ออกไปเป็นให้ return อันนี้ผมจะทำงานเป็น string อะเนาะ เพราะเดี๋ยวมันไม่ต้องเอาเลขมาต่อต่อกัน เดี๋ยวจะยุ่งยาก ให้ทำเป็น string แล้วกัน ก็คือ link เอาค่านี้แล้วก็ value ออกไปเลย val val แต่ถ้าไม่ใช่เราจะต้อง return เป็นอะไร ก็คือก็ต้องรวมกับตัวเองแล้วก็ตัวที่ต่อจากมันใช่ไหม ก็จะเป็น return str link dot val แล้วก็ต่อกับตัวถัดไปนะครับ เป็น recursive ก็คือ link ใช่ link to num ของ link dot next เนาะแบบนี้เนาะ ที่ได้ละ อันนี้ก็คือได้ เดี๋ยวเราลองใช้งานมันดูเนาะ เราลองปริ้นออกมาเช็คดูว่าถ้าใช้ link to num สำหรับ L1 อ่ะ เราจะได้ค่ามาเท่าไหร่ นี่ครับ ก็ทำงานได้ โอเค ดึงค่ามาได้ตามที่เราต้องการ แต่ว่าทีนี้เราสามารถทำได้ละ แต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไร คือต้องการไอ้ L1 เนี่ยแปลงเป็นเลขแล้วก็ reverse ใช่ไหมครับ จะให้เป็น num 1เท่ากับอะไร num 1ก็คือ link to num ของ L1 เราต้อง reverse ใช่ไหมครับ ผมก็จะ reverse ต่อเลยก็คือทำแบบนี้เนาะ ลบหนึ่งนี่ก็คือ reverse num สองก็ทำเหมือนกันเนาะอุ้ยเกิน num สองนี่เนาะ num สองก็คือ L สองผมพิมพ์ออกมาให้ดูเนาะ print print num หนึ่งแล้วก็ num สองเอามาดู ก็จะได้ใช่ไหมกลับด้านตามที่เราต้องการละ ไม่ยากไม่ยากโอเคผมจะคอมเมนต์ไป ทีนี้ที่เราอยากได้คืออะไรต่อ ต้องเอาสองตัวเนี้ยมารวมกันแล้วก็ reverse ใช่ไหมก็ทำเลยครับผมจะให้เป็น sum เหมือน sum เท่ากับ num หนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันเป็น string ใช่ไหมเราก็ต้องทำเป็น int ก่อน int ให้เป็นเลขที่บวกกันได้เนาะ int บวกกับ int num สองอันนี้ จึงได้มาผล sum ของเราก็ต้อง reverse กลับอีก จะให้ชื่อเป็น re ชื่ออะไรเออชื่อ re พอเดียว re ด้าน re เนาะของ sum แต่ต้องเป็น string ด้วย string แล้วกลับด้านอีกรอบหนึ่งใช่ไหมก็เป็นแบบนี้ reverse ด้วยท่านี้ อันนี้ลองพิมพ์มาดูนะครับ print re ปึ๊บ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 นี่เอามาแล้ว708โอเค เราได้ตรงแล้ว เดี๋ยวแค่ทำเป็น linked list ตามที่เขาต้องการ ก็คือ list node นั่นแหละทำเป็น list node ที่เขาต้องการ list node เลยทำไง อันนี้ผมจะใช้ for loop ในการไล่ธรรมดาเนาะ for i แล้วกัน i in ให้มันวิ่งตามความยาวของตัวแปร re แล้วเนาะ revert อะใช่ทีนี้ มันก็มีตัวหยุดเหมือนกันใช่ไหม อันนี้คือเราอยากวิ่งให้ครบ ดังนั้นถ้าตัวสุดท้าย เดี๋ยวสร้างตัวแปรก่อนที่ใช้รับคำตอบเรา ให้ตัวแปรนั้นเป็นตัวแปร answer เป็น list node แบบนี้ เป็น list node ทีนี้เนี่ยคือคำตอบของเรา แต่เวลาเราทำงานอ่ะ เราต้องมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้แบบขยับไปเรื่อยๆเนาะ จะให้เป็นตัวแปรชื่อ now กัน now ไม่ now นี้เท่ากับ answer ของเรา ทีนี้แปลว่าทุกครั้งอ่ะเราให้ now ทีนี้ถ้าทุกครั้งเราต้องการทำอะไร เราต้องการทำให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ค่าที่เราได้มาก็เอาไปใส่ใน val คือ value dot dot val เท่ากับอะไร re dot ไม่ใช่ re ครับ re dot re dot i ก็คือตำแหน่งที่ i เพราะเราไล่ไปเรื่อยๆอ่ะ มัน revert มาแล้วปึ๊บ แบบนี้ก็ได้คำตอบ แล้ว now ของเราอ่ะ มันยังไงต่อ เราอยากให้ขยับใช่ไหม แล้วตัวถัดไปของ now คืออะไร ผมจะให้ now dot next สร้างขึ้นมาใหม่ ให้มันเท่ากับ list node แบบนี้ จากนั้น now เราต้องขยับใช่ไหมผมให้ now อ่ะ now นี่เป็นตัวแปร pointer นะครับ มันจะ feeling แบบนั้น dot ne next ให้ now เป็น next ก็คือ now เป็นตัวถัดไป ทีนี้มันควรจะหยุดตอนไหน เออใช่ปะมันควรจะหยุดตอนที่ if i แล้วกัน เท่ากับก็คือถึงตัวสุดท้ายเนาะก็คือ len of revert -1คือแบบถ้าไปถึงตัวสุดท้ายปุ๊บ เพิ่มเสร็จก็ให้ next เป็น none ก็คือ now dot next เท่ากับ none แบบนี้คือ x none แล้วก็ return ได้เลย เพราะมันจบแล้วเพื่อให้ return เป็น answer ของเรานะครับ answer ของเรามันคือยังเป็นตัวเดิมเนาะเราไม่ได้ยุ่งกับมันเลย แค่มีตัวแบบเป็นกล่องซ้อนเข้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะปริ้นให้ดูก็ได้ครับ ถ้าเสร็จ อันนี้ควรจะจบแล้ว แต่คิดว่าเดี๋ยวมันจะมี error นะครับ เพราะตรงนี้ยังเป็น string อยู่ ใช่ นี่ ตรงนี้เป็น string เนาะเราต้องทำเป็น int เพราะเขาอยากได้เป็น int ปึ๊บ int ประมาณนี้ แล้วเราคนที่งงว่าสิ่งที่เราคืนออกไปอ่ะ มันหน้าตาไง เดี๋ยวจะปริ้นให้ดูนะครับ print ns เออ เดี๋ยว print d นี่เอาออก แบบนี้ เดี๋ยว print ans ให้ดูเนาะ นี่ครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น object แบบนี้ object ที่มี อันนี้คือวงเล็บแรก ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จะมีของด้านในคือมี val มี val แล้วก็มี next ก้อนนี้ แล้ว next ก็จะมี list node อยู่ด้านในอีก แล้วก็ซ้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นกล่องซ้อนกล่องด้านใน เหมือน linked list นะครับ ถ้าคนเขียนน่าจะเข้าใจอยู่ โอเค อันนี้กด submit ก่อน โอ้ performance กากครับ แต่ว่าก็ถือว่าทำงานได้ใช่ไหมล่ะ ไปลองกด submit อีกรอบครับ โอ้ว่าแปลกๆละ performance อาจไม่ดีมากครับ แต่ว่าประมาณนี้ครับ concept linked list ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ